ยพลูนะคะ มาในบทเพลงน้ำตาน้องเพนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเจ้าของพื้นที่และก็คณะกรรมการและก็ประธานจัดงานค่ะ ดิฉันชื่อนางนุชนาถ นุยพูนมาจากหมู่6ประธานสภา ส่งการประกวดค่ะ จะมาร้องเพลงน้ำตาน้องเพนค่ะ
ใจหาย เมื่อวันลาจาก น้ำตาไหลปลา วันเป็นจากพี่ ไป หนุ่มเมืองจันทร์และสาวมหาใจ ต่างยืนร้องไห้ รถไฟแล่นไป ลับตา ลา แล้วน้องเป็นลาก่อน ไม่มีบุญย้อนขอลาไปก่อนลาลา พ่อแม่น้องเขาสร้างเจ้าบ่าววิวา เป็นเจียงบ้า เพราะว่าไม่รักเขา เลย ประเพณีคลุมถุงชนให้คนปวดร้าวเจ้าบ่าวเจ้าสาวคงไม่มี สุขเลย มันหมดสมัย บังกันใจ กันเอ่ย พี่ท้องเอ่ยเป็นจำต้องฝืนทน วันไหน ตะเลมีคลื่น เหมือนเสียงสะอื้นของคนรักจากเมืองชน หนุ่มเก้าจะลองเขาได้แค่เพียงกายตน ใจเป็นมองมนคิดถึง คน เมืองชนทุกวัน วันไหน ตะเลมีคลื่น เหมือนเสียงสะอื้นของคนรักจากเมืองชน หนุ่มท่าฉลอมเขาได้แค่เพียงขายตน ใจเป็นมองมนคิดถึงคน เมืองชนทุกวัน
ครับเรียนเชิญนะครับสำหรับพวงมาลัยน้ำใจให้กับนักร้องฝ่ายหญิงหมายเลขหนึ่งของเรานะครับในค่ำคืนนี้
ค่ะนางนุชนาถนุ้ยพลูนะคะ มาในบทเพลงน้ำตาน้องเพนนะคะ พวงมาลัยนะคะ มามอบให้กำลังใจกับผู้เข้าร่วมประกวดกันด้วยนะคะ หลัง จากผู้เข้าร่วมประกวดหมายเลข1นะคะ ขออนุญาตทุกท่านนะคะ ให้คณะกรรมการนะคะ พักเบรกสัก10 นาทีนะคะ ให้ท่านเนี่ยได้พัก ได้ไปเข้าห้องน้ำกันแป๊บหนึ่งนะคะ อดใจรออีกสักครู่นะคะ ขอเวลา 10 นาทีนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมประกวดนะคะ ท่านใดจะไปเข้าห้องน้ำก็เชิญได้ก่อนนะเวลานี้นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกัน10 นาทีก่อนนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
นะครับ